กล้วยหมดแล้วครับกล้วยหมดแล้ว ครับไม่มีครับวัยรุ่นหัวเสียเลย เอานี่ อันนั้นงงเง งงเงครับจากกิน โอ้งงเงงงเง
อ่ะคุณมานี่มาให้เขาเก็บรักมานี่
ครับผมตอนนี้เราก็เสร็จงาน ถ่ายแบบแล้วนะครับก็ แสนคุณก็เดินกลับบ้านนะครับก็เดินตามถนนมากับพี่โมเมสองเชือกนะครับ เหมือนเหนื่อย <laughs> กว่าจะเสร็จนะครับก็ เล่นกันนานพอสมควรนะครับ โพสท่าหลายท่าพอสมควรนะครับก็เหนื่อยน่าจะเหนื่อยเพราะว่าตอนไปนี่วิ่งเลย <laughs> ไม่รู้ว่ากลัวอะไรนะครับพากันวิ่งโอ้ พี่โมเมไปอย่างไวนะครับ เมื่อยบ่ครับแสนคูณเมื่อยบ่ครับ
โอ้เมื่อยครับจวด
บ่เมื่อยครับจวดนะครับจวดน้ำไม่อาบนะครับ ตื่นตั้งแต่ตีห้าตื่นตั้งแต่ตีห้าก็ ถึงตีสี่ก็ ไม่อาบน้ำ คือน้ำมันหนาวมากนะครับ ตามสูตรเดินตามสูตร เดินตามสูตรเดินตามสูตร อืมแวะร้านค้าด้วย แวะร้านค้า รอยัง แวะร้านค้างองแง อยากกินกล้วย กล้วยหมดแล้วครับกล้วยหมดแล้ว ครับไม่มีครับวัยรุ่นหัวเสียเลย ไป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 กินกับโมเมที่บ้าน แวะแวะร้านค้านะครับ แต่กล้วยหมดแล้ว
เวียใต้
<laughs> วัยรุ่นเซ็งวัยรุ่นเซ็ง วัยรุ่นเซ็งยังไม่ได้กินกล้วยเลย กล้วยหมดนะครับวันนี้ ครับก็มาแวะบ้านพี่โมมีก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรกินหรือเปล่าแวะเข้าไป น่าจะมีของกินนะครับถ้าไม่มีแสนคูณคงไม่แวะ <laughs> เฮ้ย มีตัวเล็กด้วย มีตัวเล็กด้วย บุญเหลือบ่นี่อ๋อนี่บุญเหลือเนาะแม่นบ่บุญเหลือ
บุญเหลือครับบุญเหลือ
บุญเหลือ
มาให้กำลังใจน้องบุญเหลือครับ นี่
เฮ้
น้อง น้องเก่งนะครับ น้องเริ่มเก่งนะครับบุญเหลือครับ
เหยียบกาวมาแล้วว่า
มันจะปล่อยแบบชิวๆเลยนะครับ พี่โมเมแสนหนึ่ง
อืมหิวครับหิว ทำงานเหนื่อยครับทำงานเหนื่อยหิวครับ
มาเล่นกับน้องบุญเหลือเนี่ยครับดูดูงานน้องบุญเหลือ
อ่า
สุดหล่อดู
มา
ดู
งาออกแล้ว
จะใหญ่จะใหญ่กว่าพี่แสนคูณอีก ดูดูดูนี่เรียกงาครับ สุดหล่อครับแสนคูณขนาดเป็นพี่ครับแต่อย่างว่าครับช้างซีโดครับ คือจะไม่ใหญ่ครับ
ผมมีหงาดีเนาะ
งาเขาจะไม่ใหญ่
ผมมีหงายังปันนี่
ไม่ใหญ่ครับ
มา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  ไออยากกินแห้งเลย
มาเล่น เล่นกับบุญเหลือครับ
หิวครับหิว
บุญเหลือจะไม่เหงา ดมพี่ครับ
อ่า เขาโครงการหรอบ่นี่
โครงการก็ยังอยู่ของ แสงเดือนอยู่
อ๋อ โอ
ปลื้มครับปลื้มปลื้มพี่พี่มาเล่นด้วยครับ
้ ดีใจดีใจ
ดีใจ
ผมกินดินได้ไอ้ดิน
คุณ
คุณ
โน่นนู่นไปให้กำลังใจน้อง
ของที่เอามาให้ไม่กินนะครับ
มา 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 มา
อ่ากินนี้อ่ะ
มามีเออ
เล่นเล่นเอา
หมุนมาหมุนมามา
สับสับปะรดก็ได้สับปะรดให้น้องกิน
อืม
มามา มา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 กินมา มามามา
เดินทั่วเลยครับแสนคูณ
แสนคุณนี่จะไม่อย่างว่านะครับไม่เหมือนพี่โอเมพี่โอเมเอ็นดูน้องครับดูครับ จะแตกต่างครับดูแสนคุณนี่จะไม่สนใจแล้วหาแต่กิน
สงสัยสงสัยอยากได้น้อง
ลูกชายอยากได้น้องครับ ยังยังครับผมยังไม่เปิดใจนะครับ ยังไม่เปิดใจครับ
พี่โมเมยังไม่มีผู้บ่าว
ตอนนี้ผู้บ่าวกำลังลุม
โอ
น้องโมเมนะค้รับ
ย
ยังไม่เปิดใจให้น้องครับ
พี่โมเมเห็นเขากินอยู่
มันจะหิวมากนะครับแสนคูณ
ว่านี่กินดินเนี่ยกินดินน้ำขาพี่
ดูแล้ว
ดินหน้ามันหอมเนาะ
ดินหน้าหอม
มึงลูกกินไอ้เบิร์ดเลย
ดูจากลักษณะแล้วหิว
จะไม่ดูครับ ขนาดแยกออกจากแม่ครับแต่ยังเขาเรียกยังยังไม่สุดยังไม่ยังไม่บักครับเพราะว่าเป็น มันเป็นข้อดีที่ว่าเป็นสถานที่ที่เขาเคยเคยกินเคยอยู่ครับ ตอนแยกออกจากแม่ก็เลยไม่ไม่สุดไม่ จะกิน เออ เดี๋ยวไม่เอามาเอาเดี๋ยว นี่มาระวังเดินเลยครับบอกเลย
โอ้ย
เหลือเหลือเหลือ
ออกมาดู ต่างเรื่องของต่างเลยมันก็ได้กินหญ้าวะเนี่ย
บอครับ อยู่บ้าน
บ้านไม่ได้กินหญ้าวะลูกกินดิน
อยู่บ้านกินขี้ดิน <laughs> โอ้ เมื่อคืนก็นอนกันหัวชนกันนะครับสามเชือกกลัวฝนตก รอช่างทำบ้านไม่มาสักที <laughs> ติดงานยาวครับถึงวันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าทำร้านก๋วยเตี๋ยวเสร็จ เขาบอกเดี๋ยวเขาเข้ามาทำให้ครับ เราก็รอไปเรื่อยๆ
มาคุณนะ
อืม
อ่ะ
อันนี้วัยรุ่นพัทยาป่ะเนี่ย
ผมเหลือมันกินนี่นี่เหรอ
อ่าบุญเหลือก็รักพี่เมย์พี่เมย์ก็รัก
ฮะ
อ่าคุณสอน
ทุกวันนี้วัยรุ่นแสนคูณเป็นวัยรุ่นพัทยานะครับชอบกินสับปะรด
พูดนี่แม่ต้องสูง อันนี้มันสีดอตัวนี้
นะ
ไป แหน่ดู
เท่มากเลยอะ
อันนี้มัน เดี๋ยวอีกอีกอีกแค่บ่อีกแค่บ่ปีหนึ่งกับแซงอีนี่เพราะมันสั่งตัวผูได้ตัวนี้สีดอ
โอ้ยมีแยงจริงเลย
เออ
ของไผ่เนี่ย
ของตะมือ
โอ้ของยี่เหมือ
รีบเตอรีบเตอ รีบโตนะครับแสนคูณ ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนอยากได้เมียป่ะ
โอ้แต่ไหนยักปี
ฮะ
จักปี
ที่หาพี
คูณสี่จะห้าปีครับดูดูดูบุญเหลือกินนมพี่โอเมบุญเหลือทำอะไรบุญเหลือ
รีบโตครับรีบ
พี่โอเมมีนมไหม กินนมไม่ได้ร้องครับ
กินนมไม่ได้ลองอีก
กินนมไม่ได้ร้อง
<laughs> หิวนมหิวนม
เหลือพี่โอเมไม่มีนม
หิวนม โอ้ย หัวเสียแล้วหัวเสียแล้ว
โอ้บุญเหลือบุญเหลือ
อันนี้ไม่สนใจโลกเลยดิกินแบบกินอย่างเดียวเนี่ย
ร้องป้อน ลองกินนมพี่โอเมครับ
มาเลยมาลูกมา
ลองปวดพวกตาเนี่ย
<laughs>
ตื่นเข้ามามันเละเลย
ไม่สนใจเลยน้องน้องร้องกินนมอันนี้กินสับปะรดเฉย
เอาอันเอา
เอ๊ะสดพิษ
มามา
เราเด็ดนี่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 ขาดหน่อย
เนาะ
ปวดให้มันแย่มันเหยียบตานี่
ก็ทำความสะอาดอะไรไหม
มาเลย
มันยุ่นนะ
อันนี้มามามา
เอออะไรน้อง
เอานี่
ไปไปดู เออก็เราไปยืนทำ
อันนั้นงอแง
ทำ
เหยียบแตก
งอแงครับแต่ โอ้งอแงงอแง
มารุ่นมามา อ่ะคุณมานี่มาให้เขาเก็บรักมานี่
เอองอแง วัยรุ่นออกก่อนครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับ
เขาเก็บรักก่อน อะไรก็ได้
อืม
เออก็ตื่นเช้ามาก็เราก็ต้องทำความสะอาดครับ
น้ำพ่นเลย
เออปวดหรอกมันแห้งเลยเหยียบไปเหยียบมากมันก็แห้ง
ดู จีน่าจี
โอ้ย
ตัวมันบ่มี
<laughs> ไปไหนครับเดี๋ยวดู
นี่ เอ้า
แต่มีเศษละเหยียบเท่าไรให้เมียนได้
อะไรครับพี่เมย์ยังมีนม
มาในห้องหากันนี่เรียนตะกอนตะกอนคุณเหลือบ่เคยห้องหาหมูเรียนนี่ห้องหา
นั่นเหลือ
คิดถึงเพื่อนครับคิดถึงเพื่อน
ออกจากแม่นี่บ่เคยห้องนะ เดี๋ยวนี้ สะพัดเขาไปหาอีนี่
อ้วนดีเนาะ
ลงที่สองนี่
อ้วนดีอีหลีเนื้อหนังดีเนาะ
สุดหล่อเลยครับหล่อมากครับคุณเหลือ
ครับ รุ่นนี้ยุงกัดไม่เข้านะครับผิวแบบนี้ แต่ว่าถ้าผิวเหมือนแสนคูณนี่ต้องกางมุ้งให้นะครับผม
โอ้
<laughs> อันนี้เขาผิวหนังจระเข้
อะไรเหลือ พี่โอเมียมีนมให้หรอกรักน้องมากครับ
ผิวมะกรูด แสนคูณเขาจะนิ่มๆผิวนิ่มๆนะครับก็เปราะบางนิดนึงนะครับแต่ก็
โอ๊ย
รักษาง่ายครับ เปราะบางนิดนึงแล้วก็รักษาง่ายเวลาเป็นแผลก็
อ่านมาให้กินบ่กินได้บัดนี้
หายหายเร็วนะครับ
โอ้ยมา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 
พอก่อนกลับบ้านก็แวะมาเล่นกับ บุญเหลือนะครับบุญเหลือ น้องบุญเหลือ
ไม่นักเลงขาลังเหมือนน้องบุญหลายนะคะ
ส่วนส่วนบุญหลาย แต่ว่าบุญหลายนี่บักจอยนะครับบักจอยนักเลงขาลังอันนี้ไม่ค่อยนักเลงเท่าไหร่
นักเลงขาลัง โอ้ยใจคือเขากินไม่กินเลย
อันนี้ชอบกินต้นบักม่วงนะครับหลังบ้านตัดจนหมดแล้วครับ <laughs> โอ้โอ้คันครับฟินฟินเนี่ยถูถู
เดี๋ยวแม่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 เยอะ เยอะแม่เยอะ
ผมไม่สนใจครับเลย
<laughs> อันนี้คันนะครับ
คัน เกาอย่างเดียว
ไอ้หน้าตาแพ้จอย
คันอย่างเดียว
ไอ้จอยสัตว์ไอ้กระเดือ เออจะไปยองปากกล้วย
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องฝากกันไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์
ถอย
กดกระดิ่งให้แสนคูณด้วยนะครับ
ถอยถอย
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆช่องแสนคูณก็จะได้ดูหลายๆเชือกหน่อยนะครับ
อะไรครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ
เออเหมือนพิทบูมากเลยอะ ไปรุ่น
เฮ้ย
มันเหมือนพิทบูเนาะ
จุดจุดเฮ้ยมองหน้าอยู่กัดไหมเนี่ย
บอย
เฮ้ย อย่ากัดนะครับ
ถอยมามา
ผมไม่กลัวหมานะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ